สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights Endfield นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกในการรีวิวตัวละครของเกมนี้ของช่องเรานะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แล้วก็สามารถที่จะ แนะนำอะไรต่างๆที่จะปรับแก้ให้มันดีขึ้นได้นะครับ มาเริ่มประเดิมที่ตัวแรกที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ ใช้งานง่ายนะครับ เป็นตัวละครเริ่มต้นแล้วก็ เป็นตัวละครมาสคอต ของเกมด้วยนะครับ ก็เริ่มที่เพอริก้า จะเป็นการดีนะเพอริก้าจะเป็นตัวละครสายเวทนะครับ ก็คือเป็นผู้ใช้เวทมนต์เลยนะครับ เรียกว่าจอมเวทนั่นแหละนะ โดยที่จะมีธาตุประจำตัวจะเป็นธาตุไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ มาดูกันที่ความสามารถนะ stat หลักก็จะเป็นสติปัญญานะครับ stat รองเป็นความมุ่งมั่นนะ สำหรับใครที่ดูไม่เป็น stat หลักจะมีสีไฮไลท์เป็นสีเดียวกับสีธาตุตัวเองนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อันอื่นๆก็จะเป็น stat ที่รองลงไปหมดเลย ซึ่งคุณสามารถกดดูได้นะว่า อัพ stat นี้แล้วมันจะได้ค่าอะไรสำหรับตัวละครนี้ ซึ่งแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีสายของตัวเองนะ มาดูกันที่ skill นะครับ กดดู skill รวมตรงไหนวะเนี่ย ก็โจมตีปกติจะเป็นโจมตีระยะไกลทำ damage เป็นไฟฟ้านะครับ อย่างที่บอกไปนะ ต่อมานะครับ skill พื้นฐานหรือ เกมนี้มันเรียกโจมตีธรรมดาว่าโจมตีพื้นฐานเนาะ skill ที่กดใช้นะครับ มันเรียกว่าทักษะการต่อสู้ ซึ่ง ส่วนตัวผมอาจจะ รู้สึกว่าใช้คำว่า main skill มันอาจจะฟังดู ง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้อาจจะติดมาจากเกม Stella Sola นะครับ ขออนุญาตพูดว่า main skill แล้วกัน แต่ถือว่าเข้าใจตรงกันนะ main skill นะครับ จะทำ damage เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะสร้างบาดแผลจากไฟฟ้า ซึ่งสะสมได้สูงสุด 4 ขั้นนะครับ มันจะเป็นหลอด ขึ้นมาที่ข้างชื่อ ตัวศัตรูนะครับ สามารถผสมธาตุกับธาตุอื่นให้เกิดสถานะเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างถ้าเกิดเริ่มด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วไปปิด ใช้ธาตุอื่น อาจจะเป็นสมมุติเป็นธาตุไฟนะครับ ศัตรูจะติดสถานะช็อตไฟฟ้าทันทีช็อตไฟฟ้าทำให้ศัตรูโดน damage เวทแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปลงในด่านฝึกฝนให้ดูนะครับ คุณจะเห็นภาพมากขึ้นนะ ตรงนี้ฟังไว้ก่อนแล้วกัน ต่อมานะครับ มาดูที่ skill combo นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สามารถ flex ลงในทีมไหนก็ได้ด้วยการที่ความที่ combo ของนางเนี่ยเปิดใช้งานง่ายมากๆ มีเงื่อนไขเดียวครับ คุณต้องใช้โจมตีพิฆาตนะครับ โจมตีพิฆาตมันหรือเรียกอีกอย่างคือ Final Attack นะครับ มันเกิดจากการที่คุณโจมตีปกติไปจำนวนหนึ่ง แล้วมันจะเป็นฮิตสุดท้ายที่จะเหมือนจะชาร์จตีอ่ะ เหมือนตัวละครเราจะชาร์จตีไอ้จังหวะนั้นแหละ พอชาร์จตีไปปุ๊บ สามารถกดเปิด combo ของเพอริกาได้ทันทีนะครับ จะทำ damage ไฟฟ้าใส่ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูติดช็อตไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่ง ไอช็อตไฟฟ้านี่มันคือสถานะเลยนะ ติดช็อตไฟฟ้าทันทีโดยที่คุณไม่ต้อง เขาเรียกอะไรผสมธาตุอะ ปกติช็อตไฟฟ้ามันต้องผสมธาตุก่อนอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันต้องใส่ธาตุไปอีกธาตุจะติด แต่ถ้าใช้ combo ปุ๊บโดนทันทีนะครับ ก็ทำให้โดนเวทแรงขึ้นได้ทันทีนะต่อมานะครับ skill ultimate นะครับ skill ultimate จะ เล็งเป้าหมายที่เป้าหมายหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียกเสาลงมากระแทกใส่พื้นนะครับทำ damage ไฟฟ้าค่อนข้างแรงนะ แล้วก็จะมีความเป็น AOE ด้วย ถ้าเป้าหมาย มีศัตรูอยู่รอบๆเป้าหมายอีกทีหนึ่งไอ้รอบๆนั้นก็โดนด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรแต่ก็ใช้เวลาชาร์จ พอสมควรนะนานอยู่นะครับ กว่าจะชาร์จเต็ม ก็โดยรวมตัวละครนี้นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ ที่ อาจจะเกลือแบบผมอะผมเปิดหา6ดาวไม่เจอเลย จนกระทั่งการันตีนะครับ อ๋อใช่ไอ้ตู้แรกที่ผมเปิดได้ ตู้ผู้เล่นใหม่อะเปิดได้น้องแกะ ซึ่งมันก็ซ้ำกัน แล้วมันก็แบบว่า ยังไม่รู้ว่าจะหยิบไปใส่ในทีมไหนนะครับ มันไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอัน ที่จริงก็เอามาใส่ทีมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ได้คือทีมไฟฟ้านะครับ แต่ก็ไหนๆก็ เกมมันให้มาอย่างนี้แหละ ผมเลยเล่นทีม4ดาว5ดาวไปเลยนะ อ่ะทีนี้ ตรงนี้ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมพาไปลง โหมดฝึกซ้อมนะครับ แล้วคุณจะเห็นภาพมากขึ้นว่าการเล่นตัวละครนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่หน้าโหมดฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทราบสามารถกด F8 นะครับ แล้วก็ไปที่แอปชื่อว่าฝึกซ้อมเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน กด F8 นะครับมาที่แท็บฝึกซ้อมอันล่างนะ อันนี้จะเป็นฝึกซ้อมโอเปอเรเตอร์นะครับ มันก็จะมีขึ้น ตัวละครที่เรามีนะครับ สามารถเข้ามาลองเล่นดูได้นะ
エンドフィールド危機対策。
มาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกจะ ไม่มีอะไร ซับซ้อนนะอันแรกก็คือโจมตีธรรมดาไปเลย แล้วก็โจมตีพิฆาตก็คือดอกสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้สำหรับเพอริก้านะครับ ต่อมาเขาจะสอนเริ่มผสมธาตุแล้วนะฮะ โดยที่ ให้เราใช้ทักษะต่อสู้ของเพอริก้านะก็กดไปก่อนตึ้งทีนี้ กดใช้ skill ของ อีกตัวหนึ่ง ถึงจะติดสถานะ อันนี้คือติดไฟนะครับ ก็คือจบด้วย อ๋อใช่ผมน่าจะพูดผิดไป มันต้องจบด้วยธาตุไหนนะครับธาตุนั้นจะกลายเป็นสถานะหลัก อย่างตะกี้จบด้วยธาตุไฟ ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ ทีนี้มาดูกันการใช้ combo นะครับ แล้วก็โจมตีพิฆาตนะครับ ก็คือ ของตัวละครนี้ปึ้งเนี่ยจะเห็นว่าขึ้น combo ของเพอริก้าเนี่ยแล้วก็ ศัตรูติดช็อตทันทีนะครับ เมื่อโดน ต่อมานะ อันนี้จะสอนใช้ ultimate แล้ว ก็มันบอกให้ combo ไปก่อน combo ไปแล้วก็กดใช้ ultimate ตึ้ง จะเห็นว่ามันก็วงไม่ได้กว้างมากนะประมาณหนึ่งนะครับ ศัตรูที่อยู่รอบๆเป้าหมายก็จะโดน damage ไปด้วยสำหรับท่า ultimate นะฮะ ก็เป็นคลิป คาดว่าไม่ได้ยาวมากนั้นนะขอ ลาไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ